สวัสดีจ้า ผู้ที่เข้ามาใหม่นะ เจ้าของก็บ่ได้เก่าดอกว่า แต่ว่าสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะ เข้าใจคำว่า เข้าไปเบิ่งหลังบ้านบ่คะ เข้าไปเช็คหลังบ้านบ่คะ เข้าใจบ่ เข้าใจความหมายมันบ่ บ่แม่นบอกว่าให้ไปเบิ่งหลังบ้าน ไปเบิ่งหลังเฮือนหลังซานเจ้าของ ไปเบิ่งมีต้นบักฮุ่งบ่ บักลำไยบ่เด้ บ่แม่นจั่งซั้นเด้ หลังบ้าน <laughs> หลังบ้านก็คืออยู่ทางในนั่นเด้อค่ะ อยู่แดชบอร์ดมืออาชีพนั่นเด้อ เข้าไปเบิ่ง เข้าไปตรวจเช็คแหน่ เผื่อมีหยังอยู่บ่ คันบ่มีก็ดีใจนำเด้อค่ะ ไปตรวจเช็คเบิ่งว่าสะอาดไหม ขาวสะอาดดีไหม อย่าไปหาเลาะเบิ่งต้นบักฮุ่งเด้อ หลังบ้านเนาะจ้า